เอ๊ะ ทำไมรู้สึกช่วงนี้ทำไมไม่มีคนดูมาดูเลยอ่ะ อืม ก็อย่าลืมนะครับผมแนะนำว่ากดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้คลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก็จะได้ดูคลิปเยอะๆด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอแจ้งดีกว่านะครับผม เวลาลงคลิปทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงเย็นด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับผมในเวลาแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมงก็ได้นะครับผมก็ ก็อย่าลืมนะครับผมลงคลิปทุกวันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วก็ส่วนคลิป stream นี่ส่วน live stream ก็อันเนี้ยลงคลิปประมาณวันอังคาร วันพฤหัสหรือและก็วันเสาร์ด้วยนะครับผมในเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิด เกิดไม่ได้ดูหรือพลาด stream อะไรก็สามารถย้อนหลัง live stream ได้นะห้ามพลาดเลยครับสำหรับ stream นี้ นี่แล้วก็ก็เพราะว่าถ้ามี live stream พิเศษก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะ stream stream อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ของผมวันนี้ในเกม Roblox กับแบบ Pet Simulator X ครับผม แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมเพราะว่า เห็นข้างหน้าไหมครับ ใช่ครับ เปิดมาปุ๊บ อันเนี้ยเจออันนี้เลย เออ ใช่จำความได้คืออันเนี้ย มันเพราะว่าบ่อน้ำพุมันจะยืนตรงนี้ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย เพราะว่ามันก็คือไอ้ Trading Terminal นั่นเอง ซึ่ง อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดคือน่าจะเป็นประมูลราคาอันนี้นั่นเองนะ เออ ถ้าดูจากอันนี้แล้ว มันจะมีพวกไอ้ live sale ด้วยเนาะ เออ ก็เป็นไอ้พวกประมูลราคาในไลฟ์อันนี้ แล้วก็ top sale อันนี้ นี่ แล้วก็ server sale อันนี้ เออ ก็ ก็น่าจะเป็นไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่เราเคยอยู่นั่นเองนะ ซึ่งพอดูมาปุ๊บ อันเนี้ย ก็จะมีแต่ละตัวที่เคยน่าสนใจอยู่นะ ก็จะเป็นตัว Titanic Tiger Dragon ซึ่งก้อนเดี๋ยวก็ Titanic นี่ Tidal Cat สองตัวนี้คืออันเนี้ย ก็อันเนี้ยน่าจะปล่อยมาแล้วเนาะ ตั้งแต่ตอนหลังอัปเดตนี่แหละ เออ แต่ก็แล้วก็แต่ละอย่างก็คือไอ้ก็น่าจะมีตัวเยอะอีกมากมายด้วย เออ ถ้าดูจากคร่าวๆแล้ว น่าจะมีแต่แต่ละอันเยอะอยู่นะ เออ แล้วก็ถ้าใคร ถ้าใครยังไม่ทราบก็อันเนี้ย เฮ้ยดูก่อนนะ ลืมไปว่ามีมัสคอตคืออันเนี้ย จำได้ไหมคิวบีมัสคอตคืออันเนี้ย ก็น่าจะปล่อยเหมือนกันเนาะ เพราะว่าคือถ้าจะไม่ผิดคืออันเนี้ยต้องเข้ากลุ่มไอ้พวก Big Game Simulator ใช่ไหม มันจะได้ตัวโอกาสได้ตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออันเนี้ยมันจะได้ตัวไอ้พวกตัว Big Mascot ไอ้ที่เป็นตัวปกติใช่ไหม แต่แต่ตอนเนี้ยไอ้ตัว Huge Big Mascot มันจะมีโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ตัว Huge Big Mascot มา ซึ่งอันนี้เคยเห็นไปแล้ว แล้วก็ตัว Huge Party Penguin ที่เพิ่งปล่อยออกมา ซึ่งอันนี้เคยจำได้แล้ว อย่าแล้วก็ อย่าแล้วก็อ่ะอยู่ดูประมูลของไททานิกก่อน ไททานิกจอยแคทก็ยังไม่รู้ประมูลด้วยอะมันประมูลราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะน่าจะเป็น trillion เนาะ อ่ะโอเคประมาณ โอเคประมาณนั้นก่อนเพราะว่าอันเนี้ยอันอันเนี้ยน่าจะมีเยอะหน่อยเนาะเพราะว่า แล้วก็ลืมไปว่าเพิ่มเติมคืออันเนี้ยไอพวกป้ายพวก Diamond Party น่าจะย้ายตรงไอตรงขั้นหน้าประตูไปแล้วแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยน่าจะเป็นป้ายพวก Lucky Block World ด้วยนะคุณชอบใน Lucky Block World หรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดคือเพราะว่าคือลืมไปว่า Lucky Block อันเนี้ยมันได้เพิ่มโลกอันนี้แล้วนะซึ่งไอเนี้ยไอเพราะว่ามันเพิ่มสกุลไอแต่ละอย่างที่เป็น Lucky Block World เพิ่งมาด้วย ซึ่งเอ้ยถ้าถ้าจำไม่ผิดนะซึ่ง ผมก็น่าสนใจแล้วเดี๋ยวถ้านั้นเดี๋ยวกลับไปที่ไอตรงนั้นก่อนเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกลับไปก่อนนะอ่ะเดี๋ยวตัดไปช่วงอีกทีนึง นะใช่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 อันเนี้ยนี่ใช่เปล่าอันนี้ Lucky Block World ซึ่งอันเนี้ยถ้าถ้าดูจากไอพวกคลิป คลิปที่แล้วคืออันเนี้ยเคยเห็นไปแล้วเพราะว่าอันเนี้ยนั่นก็คือ Lucky Block World นี่แหละเออถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้เคยเคยรู้ไปแล้วเออมาเดี๋ยว เดี๋ยวไปที่ Lucky Block World ก็แล้วกันนะไป โอเค มาพอเข้าปุ๊บอันเนี้ย Lucky Block เต็มโลกไปหมดเลยซึ่งอันเนี้ยก็น่าจะเป็นพวกไอ อันเนี้ยน่าจะตรงโจทย์นี่แหละเออ แล้วก็ พอเปิดดูมาปุ๊บอันนี้ไม่ต้องตกใจคืออันเนี้ย น่าจะมีตู้พวกไอ้ Lucky Egg ด้วยนะเพราะว่าซึ่งอันเนี้ยมันต้องใช้ประมาณหนึ่งแสนหกหมื่นเนาะเออหนึ่งแสนแสนหกก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นสกุลพวก Lucky Block ของ Lucky Block Coin นี่แหละเออแล้วก็มี Lucky Upgrade ด้วยนะ ซึ่งมันขับคล้ายๆกับไอ้พวกอีเวนต์ฮาโลวีนที่แล้วเลยไอ้จำได้ไหมเพราะว่าฮาโลวีนอีเวนต์ที่แล้วคืออันเนี้ยมันจะมีที่อัปเกรดใช่ไหมตอนเนี้ย Lucky Block Event ที่เป็นอัปเกรดอ่ะมันมีให้อยู่แล้วเออมันมีพวก More Diamond Block Diamond เออ More Lucky Block Diamond More Lucky Coin Lucky Block Pet Strength Lucky Block Booster แล้วก็ Lucky Block Huge Chance ด้วยเออ ซึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยมันแต่ละอย่างก็เยอะมากแล้วก็อย่าลืมนะอัพให้ขั้นเต็มประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเออ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอ่ะ ซึ่งตอนเนี้ย ซึ่งพอดูมาปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวตีก่อน มันจะให้ตีกล่องอันนี้เลยเพราะว่าตาม point อันนี้เลย ซึ่งไอไอพวก point แต่ละอย่างคืออันเนี้ยกล่องสีเหลืองคือมันจะได้สิบ point กล่องสีฟ้าก็ได้ยี่สิบห้า point กล่องไอที่เป็นสีชมพูก็ได้หนึ่งร้อย point แล้วก็กล่องที่เป็น rainbow มันจะได้ ห้าพัน point ซึ่งว่าซึ่งมันเยอะมากซึ่งไอ้ Lucky Block Rainbow ที่เป็นอันอันยักษ์เริ่มคืออันเนี้ยมันจะดีเด็ดสุดอันเนี้ยเคยจำได้ตั้งแต่ตอนไอ้ Lucky Block ซีซั่นสองที่แล้วเนาะเออจำกันได้นะ แต่อันนี้คือซีซั่นสามแล้วเนาะเออ เออ เพราะว่า แบบเพราะว่า คือมันจะมีเลข point อยู่ด้วยนะ ซึ่ง Lucky Block Go คืออันเนี้ย ตาม point เลย ถ้าถึงประมาณหมื่นหนึ่ง เพราะว่า เพราะว่าพอครบไอ้หนึ่งหมื่นปุ๊บ แต่ละคนมันจะได้พวกไอ้ประมาณหนึ่งร้อยอ่ะ เพราะว่ามันจะเปิดได้แปดอัตโนมัติ ไอ้นี่ไงนี่ไงตัวอย่างเช่นนะ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะ อันนี้ของคนอื่น เออ เพราะว่ามันจะเปิดไข่ประมาณคูณแปดซูเปอร์ เอ้า ของเราอยู่นี่ โอ้โห ได้เรโบลากิ ยังตามแอกร้อนอยู่ครับ <laughs> แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะตีพวกไอ้กล่อง Lucky Block เนาะ ซึ่งมันจะมีโอกาสที่มีกล่องพวก Rainbow Lucky Block อันนี้ให้ตีด้วย ซึ่งเคยจำกันได้นะ อ่า เดี๋ยว จะเดี๋ยวขอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้พวกกล่องอัปเดตท้ายคลิปคืออันนี้เคยเห็นไปแล้วนะ เออ ซึ่งนี่เลยอัปเดตท้ายคลิป ซึ่งอันเนี้ยถ้าจะไม่ผิดคือมันจะมีโอมันจะมีแฮงกวินด้วยนะ แฮงกวินที่เป็นฮิว มันจะมี ศูนย์จุดหนึ่ง ด้วยนะ แล้วก็ที่เหลือคือ สาม ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว Exclusive นี่แหละ แต่ทำไมเป็นตัวอีเวนต์ก็ <laughs> เพราะว่ามันเป็นตัวอีเวนต์นี่แหละ แต่ว่ามันเป็นตัว Exclusive อยู่ไง เออ อ่ะ มา เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดพวกอัปเดตให้คลิปเปิดก่อนนะก็แล้วกันนะ เพราะว่าคือมันมีโอกาสได้ตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ด้วยนะ มา เปิดดีกว่าเนาะ เพราะว่า เพราะว่ามันจะมีที่ดวงก็แล้วกันนะ มา แต่ว่าถ้าถ้ามีบั๊กขอตัดก็แล้วกันนะ อ่ะ เปิดเลย มา คือแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะได้อะไรอ่ะ เอ้ย นี่ไงมาแล้วมาแล้ว อ่า หวังว่าจะได้ แต่ไง โอ้โห ว่าอะไรเห็นควิน เออ ใช่ มันเป็นตัวอีเวนต์ โอเค แล้ว แล้วที่เรา live stream ก่อนหน้านั้นคือทำไมเป็น Exclusive ไม่เข้าใจ <laughs> เออ เออสุดท้ายมันเป็นตัวอีเวนต์ เออกระดาษอีเวนต์จริงด้วย อันนี้ผมเพิ่งบอก โอเค ตามนั้นแหละ <laughs> มันได้ตัวอีเวนต์ นึกว่าจะเป็นตัว นี่ไง นี่ไง เออ อ๋อ เขาได้ตัว Exclusive Titanic Jerry Can อ๋อ คือแปลว่า คือมันจะมี Global ด้วยนะ อ่า ไอที่เป็น ไอที่มันจะมีบอร์ดไอที่ข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาเป็น Global นะ แต่ว่า แต่เพสทันมันไม่ขึ้นให้อ่ะ ที่เป็น Global อ่ะ เออ เออ ใช่ สงสัยเพสตันน่าจะลืมแก้กันมั้ง เออ อ่านั้นช่างมันก็กันเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า เพราะว่าจริงๆอ่ะ อัปเดตมันดีไหม เพราะว่าปานกลางหน่อย เออ ถือว่าพอได้ โอเค โอเค ปิดคลิปดีกว่าเนาะ ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยครับ ส่วนสตรีมเราก็คลิปทุกวันก็ผมย้ายใน intro ไปแล้วนะครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ทุกคนอย่าไปอย่าเพิ่งจบคลิป เพราะว่าผมมีเหตุผมมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คือตอนเนี้ยคือระหว่างที่จะจบคลิปคืออันเนี้ยผมลืมไปว่า ว่าคือที่ผมได้ตัวฮิวมาไอ้ที่เป็นเมื่อ stream ล่าสุดที่แล้วคืออันเนี้ย นั่นก็คือตัวฮิวพินาตะแคทเออ เพราะว่า คือมันได้มาได้ยังไง เพราะว่า จริง ๆ คืออันเนี้ยในตอน live stream ล่าสุดที่แล้วคืออันเนี้ยเพราะว่าผมเพิ่งได้มา เพราะว่าตั้งแต่ เพราะว่าจะจะอัปเดตต่อไปแล้วเพราะว่าสุดท้ายดันได้ตัวฮิวพินาตะแคทอ่ะเออ แต่ว่าถ้าจะไม่ผิดคือมันมีช็อตหนึ่งก็คือ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือมันใช่ของผมหรือเปล่าสรุปคือใช่ เพราะว่ามันเพราะว่ามันก็คือของเรานี่แหละ เออ เพราะว่าสรุปคืออันเนี้ยผมได้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย คนเนาะเออ มันก็ได้ มันก็ได้ตอนนี้แหละ โอเค ตามนั้นนี่แหละนะ ซึ่งอันเนี้ยดีนะ เกือบไม่ได้แล้ว ถ้าถ้าไม่ได้คือเสียใจมาก โอเค นั้นปิดคลิปดีกว่าเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อันนี้ อันนี้ผมเพิ่งได้ตัวฮิวพินาตะแคทนะ เออ เกือบ เกือบอดไม่ได้ตอน เพราะว่ามันได้ตอน ตอน ตอนหลังอัปเดตพอดีด้วยนะ เออ โอเค นั้นปิดคลิปดีกว่านะ